Pool Villa 2ชั้น ในทำเลศักยภาพ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สวัสดีค่ะ เพียวจาก Aiyara Thailand นะคะ วันนี้พามาชม Pool Villa 2ชั้น เนื้อที่ 1 งาน 30.8 ตารางวา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักลงทุนที่มองหาอสังหา พร้อมปล่อยเช่า และเติบโตในระยะยาว ตัวบ้านออกแบบสไตล์โมเดิร์น พื้นที่ใช้สอย 381 ตารางเมตร มาพร้อมกับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ มาพร้อมกับโต๊ะพูลและสระว่ายน้ำแบบส่วนตัว ครบครันด้วยเฟอร์นิเจอร์ พร้อมเข้าอยู่ได้ทันที จะอยู่เองหรือปล่อยเช่า ก็คุ้ม รายล้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม เช่น หาดชะอำ สนามกอล์ฟสปริงฟิลด์ FN Outlet Sweet Sheep Farm เดินทางจากกรุงเทพเพียง 2 ชั่วโมง ใกล้สถานีรถไฟชะอำ Pool Villa ชะอำ พร้อมให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ